สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมทางช่องสวนป่าร้อยล้าน วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาดูการกั้นผนัง ตรงบันไดทางลงเนี่ยครับเพื่อป้องกันอันตราย ปกติเขาจะทำราวกันตกก็คือรอบนะครับแต่ผมไม่ได้ทำนะครับผมจะปิดเป็นผนังทึบนะครับ ครับ ผมก็ได้ทำการยึดลูกตั้งแล้วครับ ยึดลูกตั้งก็ยึดตั้งแต่ข้างบนนะครับตั้งแต่ข้างล่างยึดกับพื้นนะครับ เนี่ยครับยึดกับพื้นด้านล่างเนี่ยครับ เพราะอยู่ด้านในไม่เป็นไรนะครับผมก็ยึดกับพื้นด้านล่างแล้วตีตะปูจิกเอาไว้ ขึ้นไปถึงด้านบนนะครับ ด้านผมด้านบนก็จะยึดกับ แปนะครับบางส่วนยึดกับแป บางส่วนก็ยึดกับอกไก่ด้านบนโน้นแหละครับ ครับอย่างตัวนี้ผมยึดกับอกไก่เพื่อจะได้แข็งแรงยิ่งขึ้นแล้วก็สามารถ ค้ำอกไก่ไว้ด้วยนะครับเป็นไม้ ส่วนด้านข้างไปก็ยึดกับแปไว้นะครับแล้วก็ยึดกับด้านโครงสร้างด้านข้างไว้แต่การเป็นผนังปิดทึบนะครับ ขึ้นมาทั้งบนจนถึงฝ้าพอดีนะครับ โดยใช้ผมจะใช้ฝานะครับฝาไม้ฝานี่แหละครับ โดยการบังใบนะครับ บังใบ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ นี่ครับ ไม้ฝาเนี่ยครับหน้าหน้าหกเนี่ยครับผมใช้ไม้ฝาบังใบนะครับเราไม่ได้ตีแบบแผ่นด้านนอกนะครับผมใช้ไม้ฝามาบังใบแล้วก็จะทำการ ตีนะครับประกบกันนะครับนี่ครับ ในการบังใบ ผมบังใบมาแล้วครับ ก็จะมาประกบกันแบบนี้ครับ แบบนี้แหละครับนี่ครับก็จะประกบกันอย่างนี้ครับแล้วก็จะตีขึ้นไปด้านบนเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยผมบังใบมาแล้วครับ ก็ใช้เวลาบังใบอยู่นะครับไม่ใช้ตัว ทิมเมอร์เป็นการบังใบ นะครับก็จะตีตั้งแต่นี้ครับขึ้นมาข้างบนฝั่งทางโน้นด้วยนะครับเราจะไม่ใช้ราวกันตกเราใช้ฝาไม้ฝานะครับ เอามาแปลงอีกทีนะครับไม้ฝาปกติอ่ะ ผมก็ตีทับด้านนอกอ่ะแต่ด้านในเนี่ยผมก็เลยจะตีแผ่นเรียบเอาแล้วก็คือใช้บางใบแล้วก็จะตีให้เรียบเอา นะครับก็ตีไปยันข้างบนนะครับอพอดีกับฝ้านะครับพอเราตีฝ้าก็จะพอดีนะครับปิดพอดี ด้านบนด้านบนผมก็ใช้ยึดนะครับจากตัวอกไก่ไว้ด้านข้างนะครับ ครับ เดี๋ยวไปทำต่อท่านผู้ชมเราไปดูกันครับวิธีตีฝาที่บังใบไว้นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมผมก็ได้ ตีไปเป็นบางส่วนครับเพราะว่าผมบังใบไป ทำไปคือไม่ได้บังใบทั้งหมดทีเดียวนะครับแต่ใช้เฉพาะตรงที่เราใช้เท่านั้นเองบังใบ ครับถ้าภายในเราตีบังใบนี้จะดีครับก็จะเรียบอย่างนี้ครับ นะครับ บังใบผมบังใบประมาณห้า ห้าถึงหกมิลนะครับไม่ไม่เยอะนะครับนิดเดียวเองครับเนี่ยจุดที่บังใบ เล็กมากครับหน่อยเดียวครับประมาณห้าถึงหกมิลเท่านั้นเอง นะครับเวลาเสร็จก็จะปิดกัน นิดเดียวเองครับเพราะอยู่ภายในเองครับนี่ครับอยู่ภายใน ก็เลยไม่จำเป็นต้องเอ่อใช้แบบเยอะเอาประมาณเป็นเซนอย่างนี้ครับแต่แค่ประมาณครึ่งเซนประมาณห้าถึงหกมิล ก็จะใช้แบบนี้ทั้งหมดแหละครับ การบังใบอย่างที่ผมบอกผมก็ใช้ไกด์นำร่องนะแล้วก็บังใบเองนะครับไม่ได้ใช้กับแผ่นไม้เนื่องจากว่าไม้บางทีไม่ตรงเราเวลาใส่ขอบไม่ตรงบ้างนะครับ เวลาเราสนิทบังใบแล้วนะครับถ้าไม่ได้เราก็ใช้กบใสตรงเงี่ยงบังใบเอานะครับ บริเวณนี้ครับถ้าตำแหน่งไม่ได้ครับตรงนี้ครับ ถ้าไม่ได้เราก็ใช้กบใสนิดหน่อยเอานะครับ ใช้กบใสให้เสมอกันบางบางจุดก็สูงบางจุดก็ต่ำอย่างเงี้ยครับไอ้ในสูงเราก็จะใช้ ใช้กบใสออกนิดนึงเขาก็จะเขาก็จะสนิททั้งภายในและภายนอกนะครับ นะครับ ภายในควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะว่า จะได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะครับเนื่องจากว่าไม่ไม่มีคลื่นนะครับเวลานั้นเสร็จแต่ละรูปเขาจะได้ไม่มีคลื่นนะครับ แต่ก็ยังไม่นี่ก็ไม่สนิทดีเท่าไหร่นะก็ก็มีสูงบ้างต่ำบ้างเนื่องจากว่าเวลาผมใส่ไม้อะไม้จะอยู่ที่หนึ่งเซนสองมิลหนึ่งเซนสามมิลแล้วก็หนึ่งเซนหนึ่งมิลมั่งเรียบแล้วผมก็พอแล้วครับเนื่องจากว่าเสียดายไม้ ไม้หนาก็ดีนะครับไม้บางเราก็ลดเอานิดนึงครับเพราะว่าเสียดายไม้ครับเพราะไม้หายาก นะครับก็จะมีหนาบ้างเล็กหนาบ้างบางบ้างแต่อย่างมากก็ห่างกันไม่เกินสองมิลนะครับ เต็มที่นะครับอยู่ประมาณที่ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างประมาณนี้ครับ นะครับเดี๋ยวโซนตรงนี้ผมก็จะทำเหมือนกันนะครับก็จะตีเหมือนกันอย่างนี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วผมถ่ายทำให้ดูครับ